สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีพี่หมูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่หมูค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะออกรถกับทางพี่หมู
น้องเขาดูแลลูกค้าดี จริงๆพี่จะออกที่อื่นก็ได้นะ เพราะว่าก็มีเซลล์หลายหลายหลายท่านเหมือนกัน มาติดต่อทางแฟนพี่อะไรเงี้ย แต่พี่ก็ก็ก็น้องเขาดูแลดี take care และก็เป็นกันเองประมาณนี้ค่ะ ทีแรกจะเอาอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้น้องบอกว่ามันจะตัดยอดหรืออะไรประมาณนี้เอ้ยก็ได้ตรงนี้ เพราะน้องพ่อเนาะน้องเขาดูแลดี
<laughs> เอารุ่นนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วบรรยากาศการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคดีค่ะดีดี
อ่าแล้ววันนี้ได้ดูตัวรถแล้วโอเคไหมคะ หรือว่าเป็นยังไงบ้างกับตัวรถ
ค่ะ พ่อคะ
เอ่อก็น่าจะพอใจระดับหนึ่งนะเรายังไม่เคยใช้
อ๋อ คันแรกเลยใช่ไหมคะที่เป็นฟอร์ด
ก็พอใจ
ใช่แต่ก่อนพวกพี่เล่นนิสสันเล่นอีซูซุอ่ะก็เลยลองมาเปลี่ยนดู
ใช่ ก็ต้องลองก่อน
ลองก่อนโอเคค่ะ
น่าจะโอเค
ได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่หมูและก็คุณพี่ผู้ชายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเฮงๆนะคะพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทุกคน
ปีใหม่
ขอให้น้อง
ขอให้มีความสุข
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เจริญก้าวหน้า
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ดูแลที่แคร์ดี
ขอบคุณครับ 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 เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเอาใบให้ เดี๋ยวเอาใบให้